สวัสดีด้วยนะครับทุกคนคือวันนี้ก็อยู่กับผม Amadeus คนดีคนเดิมเช่นเคยนะครับเปิดคลิปแปลกๆนะแต่ว่าในสถานการณ์ปัจจุบันของโลกเราเนี่ยนะครับกำลังมีเหตุการณ์ทางแยกขนาดใหญ่ของประวัติศาสตร์เกิดขึ้นอยู่ครับนั่นก็คือการระบาดอย่างหนักของไวรัสโคโรนาครับหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือโควิด สิบเก้า ที่ระบาดกันทั่วทั้งโลกแล้วตอนนี้ใครที่อาศัยอยู่ในเมืองหลวงเหมือนกับผมเนี่ยก็คงแบบว่าเหมือนอยู่ในเรื่อง Walking Dead อะพอเจอคนจีนทีนี่แบบว่าอารมณ์ประมาณเจอซอมบี้เลยครับไม่อยากออกไปไหนเลยทุกวันนี้แต่ก็ดีแล้วครับจะได้มีโอกาสใช้ชีวิตเป็นแบบว่าเป็น NEET เป็นฮิคิโคโมริอย่างเต็มตัวไงโดยที่ไม่ต้องรู้สึกผิดต่อครอบครัวที่เลี้ยงดูกันมา โอกาสดีเลยใช่ไหมล่ะคือหัวข้อของวันนี้เนี่ยนะครับก็ขอก่อกระแสหน่อยละกันเป็น 7 อนิเมะเชื้อไวรัสหรือโรคระบาดที่อันตรายมากๆเลยในโลกอนิเมะครับจะมีเรื่องอะไรบ้างก็ไปรับชมกันเถอะนะเอาล่ะมาเริ่มที่เรื่องแรกกันดีกว่านะครับเป็นวอร์มๆก่อนละกันพวกอนิเมะพวกหนังเกี่ยวกับโรคระบาดเชื้อไวรัสเนี่ยมันก็คงไม่พ้นซอมบี้จริงไหมล่ะมันคลาสสิกนะครับ Highschool of the Dead ฝ่าดงนรกเดินดินคือเป็นอนิเมะเรื่องหนึ่งที่นำพาคนเข้าสู่วงการการติดอนิเมะเลยใช่ไหมครับเรื่องนี้คือเรื่อง Highschool of the Dead เนี่ยนะครับก็คงรู้กันอยู่แล้วแหละนะครับเหล่านักเรียนมัธยมบวกกับอาจารย์ห้องพยาบาลที่สุดยอดต้องเอาตัวรอดจากเหล่าซอมบี้ที่ระบาดอยู่ทั่วบ้านทั่วเมืองซึ่งซอมบี้ของเรื่องนี้นะครับก็แบบว่าคลาสสิกนะครับถ้าเกิดใครโดนซอมบี้กัดเมื่อไหร่ก็จะกลายเป็นซอมบี้เมื่อนั้นซอมบี้นี่ก็เลยแบบแพร่ไปได้ทั่วเลยแพร่ไปได้ไวมากครับซึ่งตามแบบฉบับของเรื่องแนวซอมบี้เลยแล้วก็ตามแบบฉบับอีกนั่นแหละครับที่ว่าถ้าเกิดเหล่าตัวเอกรอดชีวิตไปพึ่งพิงพักพิงอยู่อาศัยกับผู้ให้ความช่วยเหลือคนไหนนะครับก็จะนำพาจุดจบไปยังกลุ่มคนกลุ่มนั้นทันทีไม่ว่ากลุ่มคนกลุ่มนั้นจะอยู่รอดกันมาได้นานเท่าไหร่ถ้าตัวเอกเข้าไปอยู่ด้วยเมื่อไหร่จะจบเมื่อนั้นครับแล้วเราตัวเอกเนี่ยมันต้องโชคดีครับรอดไปได้ส่วนคนที่ให้ที่พักพิงเนี่ยจะต้องตายเสมอแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมีคนกำลังจะถูกซอมบี้จัดการครับเราตัวเอกเนี่ยต้องเป็นคนดีและต้องไปช่วยครับแล้วคนที่ถูกช่วยเหลือมาจะมีสองแบบครับก็คืออย่างแรกคือไร้ประโยชน์ทำหาอะไรไม่ได้เลยกับอย่างที่สองก็คือกลายเป็นตัวโกงแล้วหลังจากนั้นก็จะต้องมีเรื่องให้กลุ่มตัวเอกของเราพลัดพรากออกจากกันครับคือมันคลาสสิกนะไม่ใช่แค่เรื่องนี้นะครับเรื่องแนวซอมบี้ทุกเรื่องเนี่ยมันประมาณนี้เลยแต่อย่าไปสนใจพล็อตเรื่องเลยนะครับถ้าเกิดเราดูอนิเมะเรื่องนี้เมื่อไหร่สิ่งที่เราต้องโฟกัสก็คืออะไรรู้ไหมครับเออลองไปดูแล้วกันครับเดี๋ยวก็จะรู้เองเอาละเรื่องต่อมาครับถ้าเกิดมีซอมบี้แพร่เชื้อแล้วใช่ไหมครับก็ต้องมีแวมไพร์ดิครับแพร่เชื้อได้เหมือนกัน Dance of the Vampire Bund ผู้พิทักษ์พันอสูรถือว่าเก่าแล้วนะครับเรื่องนี้ผมเลือกมาเป็นตัวแทนของเรื่องแนวแวมไพร์แล้วกันคือเรื่องนี้เนี่ยครับก็เป็นแบบพล็อตคลาสสิกของแวมไพร์เลยครับแวมไพร์เนี่ยเป็นปีศาจชั้นสูงใช่ไหมล่ะเป็นผู้ปกครองครับจริงๆพลังแวมไพร์ของเรื่องนี้มันเพิ่มมาเยอะมากเลยนะแต่ว่าพลังคลาสสิกก็คงไม่พ้นพลังเปลี่ยนมนุษย์ให้กลายเป็นแวมไพร์เหมือนกันแล้วก็เปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นซอมบี้เป็นข้ารับใช้ไร้สมองได้ด้วยเจ้าหญิงแวมไพร์โลลิของเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็อยากจะสร้างเขตปกครองพิเศษอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นไงมาขู่เขาขอสร้างเมืองที่อยู่อาศัยของเหล่าแวมไพร์ตอนแรกๆก็เหมือนจะดีนะครับเจ้าหญิงเนี่ยมาอยู่กับพระเอกดูแลนักเรียน ที่เป็นมนุษย์แต่พอไปไปมาๆก็แพร่เชื้อแวมไพร์ไปทั่วเปลี่ยนนักลงนักเรียนเปลี่ยนคนนู้นคนนี้ให้กลายเป็นแวมไพร์พอเปลี่ยนคนนึงกลายเป็นแวมไพร์มันก็ไปกัดคนอื่นต่อเหมือนเดิมครับไม่ได้ต่างจากซอมบี้เลยถึงจะมีสติปัญญามากกว่าคนเนี่ยอยากเป็นแวมไพร์ใช่ไหมไม่ได้อยากเป็นซอมบี้นักเรียนก็มาขอร้องเธอแหละจริงๆพลังแวมไพร์ของเรื่องนี้มันเยอะมากจริงกลายร่างได้ด้วยนะกลายร่างสู้กันนะครับแต่ผมค่อนข้างจะชอบแวมไพร์แบบคลาสสิกมากกว่านะแบบ original เลยที่ไม่มีพลังอะไรเยอะแยะมากมายนะครับแต่แบบนี้ก็ดีครับสู้กันมันกว่าไงมีแปลงลงแปลงร่างกันเนี่ยเอาละเรื่องต่อมาครับเป็นเรื่องที่พยายามอยากจะเป็นตำนาน Koutetsujou no Kabaneri ครับผ่าพิภพดงผีดิบสุดยอดนะครับถึงจะทำออกมาได้ดีแต่ก็ได้เท่านี้แหละคือเรื่องคาบาเนริเนี่ยนะครับก็เป็น feel คล้ายๆกับเรื่อง Attack on Titan เลยที่ผสมกับความเป็นซอมบี้เข้าไปครับแทนที่จะเป็นไททันนะเป็นโลกที่มนุษย์ต้องหลบอยู่ข้างหลังกำแพงเมืองหลบจากเหล่าซอมบี้ที่มีพลังเหนือมนุษย์หรือที่ในเรื่องเนี่ยเรียกกันว่าคาบาเนะครับแน่นอนว่าร้อยวันพันปีซอมบี้ไม่เคยบุกคาบาเนะไม่เคยบุกเมืองได้เลยพอเปิดเรื่องมาเท่านั้นแหละพระเอกโดนกัดแต่ว่าด้วย skill passive ความเป็นพระเอกนะครับโดนกัดก็จะไม่กลายเป็นปีศาจที่ไม่มีสติปัญญาแต่จะได้ความเทพของเหล่าซอมบี้มาแทนสามารถเอาตัวรอดจากไวรัสได้ครับกลายเป็นแบบว่าผู้มีพลังเหนือมนุษย์นะถ้าคนธรรมดาโดนกัดนี่เรียบร้อยไปแล้วแต่นี่แบบพระเอกไงครับคือมัน feel คล้ายๆ Attack on Titan จริงๆนะพวกเราสัตว์ประหลาดเนี่ยก็จะมีเออจุดอ่อนอยู่ตรงหัวใจใช่ไหมเรื่องนี้ส่วน Attack on Titan จะอยู่ที่หลังคอแล้วก็พระเอกของ Attack on Titan เนี่ยก็จะมีพลังเหมือนกันพระเอกเรื่องนี้มันก็มีพลังกลายเป็นปีศาจเหมือนกันคือแบบว่าเหมือนกันมากและธีมในเรื่องก็คล้ายๆกันด้วยนะกึ่งย้อนยุคกึ่งเมทัลเนี่ยเพลงประกอบก็สุดยอดคล้ายๆกันอีก <laughs> คือมันคล้ายกันเยอะมากครับภาพก็สวยคล้ายๆกันอีกภาพสวยมากนางเอกก็น่ารักครับแต่เรื่องเรื่องนี้นางเอกเน้นไปที่ความน่ารักนะไม่คล้ายครับเหมือนเอา Attack on Titan มาย้อมขายนะครับใส่ความน่ารักของนางเอกเข้าไปเท่านั้นแหละเอาเรามาที่เรื่องต่อมาครับเรื่องนี้ก็เป็นโรคระบาดที่ผมว่ามันสวยมากเลยนะ Guilty Crown ปฏิวัติหัตถ์ราชันครับก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะเป็นตำนานอีกแล้วครับเรื่องที่แล้วอยากเป็นตำนาน Attack on Titan ใช่ไหมเรื่องนี้อยากเป็นตำนานโค้ดกีอาร์ตแต่ก็ได้ความเป็นตำนานในอีกแง่หนึ่งไปแล้วกันคือเรื่อง Guilty Crown เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องราวของประเทศญี่ปุ่นครับหลังจากที่เกิดโรคระบาดขนาดใหญ่ร้ายแรง apocalypse อย่างหนักมากจนประเทศเนี่ยไม่สามารถอยู่ด้วยตัวเองได้ครับต้องมีสหประชาชาติมาคอยดูลงดูแลคอยช่วยเหลือจัดการประเทศคือโรค apocalypse เนี่ยนะครับแบบมันมีเอกลักษณ์มากนะสวยมากชอบมากมันแบบถ้าเกิดใครติดเชื้อนะครับจะมีแบบผลึกขึ้นตามตัวนะครับเป็นเหมือนกับผลึกแร่เลยเป็นเปล่งประกายมากปิ๊งปิ๊งปิ๊งอ่ะแต่คนที่ป่วยคงไม่รู้สึกว่าสวยหรอกนะเพราะมันเหมือนกับมีหินมาเกาะร่างกายใช่ไหมล่ะแล้วมันระบาดร้ายแรงมากเล่นซะประเทศล่มจมเลยคือในเรื่องนี้นะครับก็จะพาเราไปพบกับความลับของโรคนี้แหละโรคระบาดโรคนี้แหละครับว่ามันเป็นมายังไงทำไมมันถึงได้ระบาดออกมาและทำไมมันถึงได้รุนแรงขนาดนี้นะครับเบื้องหลังของมันนะนะก็ลองไปดูแล้วกันนะครับตอนจบก็เฉลยหมดนะนะและแถมตอนจบได้ประทับใจในระดับหนึ่งแล้วกันนะครับไม่ได้สุดยอดมากแต่ว่าถ้าเกิดมีการต้องจากลาเกิดขึ้นเนี่ยช่อง Amadeus ก็จะอ่อนไหวและไว้อาลัยให้เสมอบวกคะแนนไปอีกสองแต้มทันทีครับเอาละเรื่องต่อมาครับเรื่องนี้ก็เป็น เชื้อไวรัสซอมบี้ระบาดอีกแล้ว คือมันก็มีแค่นี้นะครับเรื่องแนวๆนี้ แต่เรื่องนี้มันก็ต่างจากเรื่องอื่นๆนะที่แบบว่าน่ากลัวน่ากลัวแต่เรื่องนี้เป็นแนวน่ารักน่ารักครับ Gakkou Gurashi หนีตายซอมบี้โมเอะครับ เห็นไหมล่ะว่าภาพมันแค่ดูภาพก็รู้เลยนะครับว่ามันน่ารักสดใสขนาดไหน ถึงแม้จะมีซอมบี้ก็ตาม แต่มันก็น่าจะเป็นเรื่องแนวแบบยูริทำกิจกรรม slice of life ไปเป็นวัน ใช้ชีวิตน่ารักน่ารักกันนะครับ แต่ผมโกหกคนดูที่น่ารักของผมไม่ลงนะครับ คือเรื่องนี้ถึงภาพมันจะดูสดใสแบบนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วมันร้ายลึกมากคือมันร้ายลึกมากจริงๆ ตอนดูครั้งแรกหรือตอนออกมาใหม่ๆนี่แบบคือช็อกมากครับ นึกว่าจะเป็นแบบโลกสวยเหมือนกับอนิเมะยูริที่เคยดูเป็นประจำในชีวิตประจำวัน แต่ก็นะ ก็ถือว่าโลกสวยอยู่นะครับ โลกจินตนาการนะ แต่โลกแห่งความจริงที่แบบมันไม่ไหวแล้วนะครับ ถึงจะท้อแค่ไหนแต่ก็ต้องแสร้งสดใสในโลกแห่งจินตนาการต่อไป เรียกว่าอะไรอะแกล้งแอบบ้าป่ะ <laughs> คือจะบัญญัติศัพท์ใหม่มาเพื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็นะครับเป็นโลกแห่งจินตนาการก็ดีแล้ว คนเราต้องอยู่กับจินตนาการ เพราะว่าโลกแห่งความจริงเนี่ยมันมันไม่น่าดูขนาดไหน ชีวิตจริงๆของเราก็เหมือนกันนั่นแหละครับ อยู่ในจินตนาการดีและโลกแห่งความจริงมันโหดร้ายเกินไง ก็ลองแล้วกันนะครับถ้าเกิดใครชอบแนวยูริทำกิจกรรม แล้วก็ถึงแม้จะเป็นกิจกรรมเอาตัวรอดจากซอมบี้ก็ตาม แต่ก็ต้องลองอยู่ดีนั่นแหละ เอาแล้วเรื่องต่อมาครับจะเรียกว่าเป็นโรคระบาดที่ประหลาดสุดๆแล้วของจองเหลือเกิน นั่นก็คือเรื่องแววเสียงเลไลนั่นเอง รู้แล้วใช่ไหมครับว่าโรคอะไรโรคคันไง คือโรคระบาดประหลาดของหมู่บ้านนี้นะครับก็คือเออไม่ spoil มากแล้วกันนะครับคือเรื่องนี้ถ้าเกิดรู้เรื่องคร่าวๆไปแล้วความสนุกมันจะลดลง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยจริงไหมคือถามใครแต่จริงๆแล้วไม่ใช่หรอกครับเพราะว่าโดนด่าทุกวันเลย spoil spoil นี่หว่าทำคลิปแบบนี้แล้วจะทำมาเพื่ออะไรฮะคนเขาไม่ได้อยากจะมาดูอะไรแบบนี้เลยไอช่องนี้เล่าแบบนี้เลิกทำช่องไปได้แล้วประมาณนี้นี่แหละนะครับเห็นไหมขนาดโลกแห่งจินตนาการของผมยังแบบว่าโหดร้ายกับผมขนาดนี้เลยคือนี่มันคือการระบายความอัดอั้นชัดๆเลยแต่เดี๋ยวผมจะบอกให้แล้วกันนะครับว่าทำไมผมถึงชอบเล่าจากความทรงจำที่เคยดูมาแล้วก็เล่าไปเรื่อยๆอยากพูดอะไรก็พูดไปไม่เหมือนกับอ่านเรื่องย่อให้กับคนดูฟังนะครับเอานะมาเอบาระเคจิเด็กหนุ่มคนหนึ่งได้ย้ายเข้าไปที่ฮินามิซาวะพร้อมกับครอบครัวได้เข้าไปอยู่ในโรงเรียนที่นั่นและได้พบกับเพื่อนคือมิองเลนะริกะซาโตโกะและคนอื่นๆและว่าด้วยเรื่องคำสาปของท่านโอยาชิโร่ที่ว่ากันว่าคุ้มครองที่นี่เอาไว้ก็ทำให้เกิดเรื่องราวประหลาดตามมามากมายคือมันไม่ใช่อะครับมันไม่ใช่สิ่งที่ควรจะเล่าอะครับคือมันไม่สนุกหรือว่ามีแค่ผมที่ไม่สนุกนี่มันช่อง entertain ตัวเองชัดๆแต่ว่าผมอยากเล่าให้มันเหมือนกับอารมณ์ประมาณว่าเพื่อนมาเจอกันนะครับเพื่อนคู่มาเจอกันก็แบบจะพูดประมาณนี้นะครับมาเมาส์กันอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นคือพระเอกของเรื่องนี้เนี่ยนะพระเอกจากเมืองกรุงต้องย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดครับไปอยู่หมู่บ้านประหลาดตอนแรกๆก็แบบชีวิตสดใสมีเพื่อนสาวๆรายล้อมแต่อย่างที่บอกไปมันเป็นหมู่บ้านประหลาดไงพออยู่ไปสักพักก็จะมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาครับไอ้โรคฮินามิซาวะซินโดรมเนี่ยตอนแรกๆระยะแรกๆมันก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่หรอกนะไอ้โรคเนี้ยแต่ถ้าเกิดโดนกระตุ้นเข้าโดนกระตุ้นบ่อยๆเข้าอาการมันจะหนักมากๆเลยครับชอบทำร้ายตัวเองบางทีก็ทำร้ายคนอื่นหรือจะเรียกว่าโรคยันก็ได้นะแต่จริงๆต้องบอกว่าเป็นโรคคันมากกว่าครับเพราะว่ามันเกาแหลกเลยถ้าเกิดใครติดโรคนี้ครับ เอาโทน้ำไปทาหน่อยไหมนี่มันคือยาถอนคำสาปของหมู่บ้านนี้เลยนะแล้วหมู่บ้านนี้มันยังมีปริศนาต่างๆอีกมากมายครับเพราะว่าพอเกิดเรื่องอะไรก็ตามที่หมู่บ้านนี้ก็บอกว่าเป็นฝีมือของเทพไปแล้วก็จบแล้วเลยหมักหมมปัญหามาช้านานนะครับก็ลองไปดูแล้วกันอย่างที่ผมบอกนะครับถ้าเกิดรู้ปริศนาของมันแล้วมันก็จะไม่หนุกแล้วกันพยายามเล่าเลี่ยงๆเลี่ยงๆแล้วเนี่ยแถมบ่นนอกเรื่องเยอะด้วยผมขอโทษแล้วกันนะครับวันนี้ก็เวลาจะหมดแล้วไปก่อนแล้วกันนะครับส่วนเรื่องสุดท้ายก็เอาเป็นเรื่องแนวแวมไพร์แล้วกัน Vampire Knight Strike Blood Bloodlet เออเซราลาฟโมโนกาตาริซีรีส์เฮลซิงเออเรื่องแวมไพร์เยอะแยะมากมายก็คือวันนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบาย